สวัสดีครับศักดา channel ครับ วันนี้มาที่หัวสูบครับกับแอดมินน้าตองครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้มาทำอะไรกันครับน้าตอง
มาร่วมกิจกรรมทำความดีวันแม่กันครับ เก็บขยะ
ที่บริเวณคลองส่งน้ำนะครับ วันนี้
อากาศครึ้มเลยครับ ฝนจะมาแล้ว
ฝนก็จะมาแล้วครับ บริเวณคลองส่งน้ำนะครับตรงนี้ฝนเริ่มจะมาแล้วครับมืด วันนี้น้าตองนะครับแอดมินน้าตองกับน้ายานะครับ
สวัสดีครับ
ก็ มาจะมาร่วมกิจกรรมครับแต่ทีมงานยังเดินทางมาไม่ถึงเนาะ นะครับ เราจะจัดกิจกรรมเนื่องในวันนี้วันแม่เหมือนกันนะ
วันแม่เหมือนกัน
วันแม่ครับ วันแม่แห่งชาติ ก็ จะมาร่วมเก็บขยะ นะครับตามบริเวณหมายตกปลาที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ก็เก็บนะครับก็ฝากน้าๆนะครับที่มา ตกปลา ขยะที่นำมาก็เก็บกลับไปด้วยก็ดีนะครับน้าตอง
ครับผมถูกต้องครับ ควรจะเก็บกลับไปด้วย
เพราะว่า
เอามาได้ต้องเอากลับไปได้ครับ
ใช่ครับอย่าให้เป็นภาระของคนอื่นนะครับ แต่วันนี้นะครับถือโอกาสมากิจกรรมนี้ก็เป็น ถวายเป็นพระราชกุศลเนาะนะครับเนื่องในวันแม่ อีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ช่วงรอ เพื่อนๆนะครับรอทีมงานอยู่เราก็เดี๋ยวจะไปตก ไปตีเหยื่อปลอมนะครับ รอก่อนเป็นกระดี่นะครับนี่ กระดี่เหล็ก ตีอยู่ริมฝั่งแถวนี้เนาะ หรือจะไปฝั่งโน้น เมื่อกี้ น้าอะไรนะไปแล้ว
ไปแล้ว ฝั่งนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราไปตกตรงนี้ดีกว่า วันนี้อากาศดีด้วยนะครับ ท้องฟ้าก็ไม่มียังไม่มีแดดนะครับตอนนี้ยังเพิ่งจะ7 โมง 7 โมงเช้า โอ้ก็ทำใหม่เนาะอันนี้ก็น่า บรรยากาศ แบบนี้มันน่า ตกดีนักนะครับ ไอ้ที่ขึ้นไวๆนี่คือ ช็อกเกอร์ใช่ไหม
ด็อกเตอร์ โอเคครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ มากับแอดมินน้าต๋องนะครับแล้วก็น้ายาไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะ ตีเหยื่อปลอมสักหน่อยนะครับ เป็นตอนนี้เป็นชุดของน้ายานะครับน้ายา ชุดประจำกาย มา เดี๋ยวเราจะลองดู เอาข้างบนนี่เหรอ
เอาข้างบนนี่เลยริมตลิ่งครับ นัดดอลักโทรมา
ฮะ
นัดดอลักโทรมา
โทรมาเครื่องผมเหรอเอา
นี่ครับแอดมินนัศักดาลองตีเหยื่อปลอมอยู่ ค่าเวลาระหว่างรอ
ที่ขึ้นนะช็อกเกอร์
ช็อกเกอร์ นู่นมั้งกลุ่มเขาอยู่นู่นแล้วนะ
สำหรับ เราตีนะครับ วันนี้ก็ไม่มาแล้วนะครับพอดีเพื่อนมาพอดีจะลองไปร่วมกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ศักดา channel ครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ